วันนี้เกี่ยวสองเจ้าเลยนะครับ อีกเจ้าหนึ่งเอา เป็นล้อยางมานะครับ นะ เมื่อกี้นี้เป็นล้อแท็กนะที่ผมไปถ่ายบนรถเป็นล้อแท็ก นี่เป็นล้อยางนะครับ คราวคานอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่านไม่เก่งซะด้วยนะครับอังกฤษ เออ อ่าเป็นรถเกี่ยวล้อยางนะ อ่าทีมนี้มาสองคันนะครับ ทีมเมื่อกี้นี้เกี่ยวคันเดียวนะล้อแท็ก เอารถเกี่ยวข้าวมาใส่หัวรถเกี่ยวนะ เป็นล้อแท็กนะ อ่านะครับ แล้วเต็มเต็มอุ้มแล้วมั้งไปใส่น่าจะไปใส่รถแล้วล่ะ ค่อยๆขึ้นชิงเชียงแล้ว โอ้โหแสบตาจัง นะครับ นะ ได้แล้วหนึ่งคันนะครับมาพอดีนะครับ นะคันนี้ก็เริ่มเกี่ยวตั้งแต่สองโมงนะครับตอนนี้ก็ประมาณสามโมงครึ่งนะครับ อ่า ครับ อ่าคันนี้ใส่หกล้อนะครับ คันนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวต้องเอาคันนี้ไปก่อนนะครับหกล้อไปก่อนนะครับเพราะว่าหกล้อนี่ รถเกี่ยวสองคันนะครับส่วนสิบล้อรถเกี่ยวคันเดียวนะครับ โอ้เทไวเหมือนกันเนาะ ออกพวดพวดเลยนะครับ